คลิปนี้นะครับก็ กราบ ขอบพระคุณนะครับ ท่านอาจารย์นะครับ อาจารย์ ไม่กล้าเอ่ยชื่อนะครับแก ดูเหมือนแกจะดุนะครับแต่ผมก็ ดุยังไงผมก็ยังรักแกอยู่นะครับอาจารย์ดำนะครับ อาจารย์ดำ กีตาร์โปร่งนะครับ ก็อยากจะ ให้แก ตายช้าๆหน่อยนะครับสัก100 ปีค่อยตายนะครับ ก็ผมชอบฟังแกนะครับอีดอกทองอีช้างเย็ด อีนอแตดอีฟันเหลืองอะไรที่แกว่านะ แต่ว่าจะขอให้อาจารย์พูดให้มันสะทุนกว่านี้อีกสักนิดได้ไหมครับปีนี้ ผมไม่รู้สึกอะไรเลยครับ ไม่รู้สึกเกลียดไม่รู้สึกส้นตีนอะไรกับ คำพูดอาจารย์แล้วตอนนี้ นะครับ ขอเป็น ปรมาณูเลยนิวเคลียร์เนี่ยมันไม่สะเทือนเลยครับอาจารย์ ผมยังมีเกาะหนาอยู่นะครับขอจัด แบบ ระเบิด ปรมาณูสัก13ลูกนะครับ อาจารย์ดำนะที่มีรถเบนซ์เยอะๆนะครับ บ้านก็มีอยู่หลายหลังนะครับหลังละหลายล้านนะครับ รวมๆกันแล้วก็น่าจะได้สัก100 ล้านมีมั้งมี100 ล้านอาจารย์นะ ก็ <laughs> ผมไม่เอานะครับผมไม่เอาผม มีจักรยานแล้วครับผมมีจักรยานอวกาศผมแล้ว อาจารย์เก็บไปเถอะนะครับผมไม่เอา บอกเลยบอกตรงนะครับ แต่คลิปนี้ก็ไม่ได้มีสาระส้นตีนอะไรหรอกครับอาจารย์ อยากจะสื่อกับอาจารย์ตรงๆนะครับ เพราะว่าถ้าอาจารย์เข้านิพพานแล้วอีก100 ปีอีกตอนนี้77ใช่ไหมอีก13 ปี70 80 90อีก23 ปีอาจารย์ ตายห่าไปนะครับ ผมก็ไม่รู้จะคุยกับอาจารย์ยังไงก็คุยแม่งอย่างนี้แหละ แต่ผมก็ขอบคุณส้นตีนอาจารย์นะครับที่มาเหยียบกลางใจผมนะครับ ก็กระตุกจิตกระชากวิญญาณผมออกมาได้จริงๆนะครับ แต่ปีนี้ขอหนักๆนะครับขอหนักกว่านี้อีก ที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดมันไม่หนักนะครับมัน สิวๆนะครับเอาคำหยาบกว่านี้อีกนะครับ ผมไม่กระเทาะกระแทะขึ้นมาเลยนะครับ ขอเข้าไปถึงดวงจิตของผมได้เลย ครับเมตตาอัดคลิปภาษาไทยมาสักคลิปนะครับ อาจารย์ดำกีตาร์โปร่งนะครับผม พูดไปผมก็เสียวไปเพราะว่าแกดุไง เห็นแกเล่นๆอย่างนั้นไงแกดุไงแก ไม่เคยว่าใครด้วยนะครับ ฟังคลิปแกมาก็สักตั้งแต่มีคนติดตามแก 80,000 อ่ะตอนนี้ 200,000 แล้วมั้งนะครับ 174,000 คนนะครับอาจารย์ ดำกีตาร์โปร่งนะครับ คือแกผมชอบตรงที่แกไม่พูดภาษาบาลีนะครับแต่สามารถสื่อ ให้ควายอย่างผมเข้าใจได้ผมก็ แม่งคนเหี้ยอะไรแม่งโคตรอัศจรรย์เลยเว้ย ตอนแรกผมเห็นแกผมก็ชอบนะครับผม มันไม่รู้อะไรมาถูกโฉลกกับ อาจารย์แบบเนี้ย สุดอะ แล้วผม ก็ไม่รู้ด้วยว่าเขารวยนะอาจารย์สองคนที่ผม คือท่าน จะเป็นเหมือนใครก็ไม่รู้แต่ว่า จงเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าคนที่เขาแบบว่าเป็นแบบนั้นอะหรือว่าผมก็แล้วแต่ เขายังขับรถได้เขายังกินข้าวได้เขายังจำชื่อตัวเองได้เนี่ยเขาไม่บ้าหรอกครับ แต่มันเป็นอาสวะกิเลสเก่าๆของเขาอะ จะพูดให้ดูดีคือบารมีเก่าเขาเขาเป็นเช่นนั้นเองนะครับ เป็นลิงเป็นค่างแบบนั้นเองนะครับเขาสถุนมาตั้งแต่ชาติที่แล้วนะครับ แต่เขาก็ไม่ได้เป็นตลอดเวลาไงมันเหมือนกับคนแบบ องค์ลงอะ องค์ลงเขาก็ต้องแสดงไปแบบนั้นแบบนั้นแหละนะครับ เขาไม่พูดภาษาบาลีเลยไม่ด่าใครเลยคนเนี้ยเขาด่าแค่ เขาพูดไปลอยๆอ่ะเรา จำมาใส่กะโหลกเราเองใช่ไหมครับเราก็เลย เข้าไม่ถึงตัวเขาไง เข้าไม่ถึงจิตของเขาไง อีช้างเย็ดอย่างเงี้ย อีดอกทองอย่างเงี้ยแกพูดเอ๊ะ มันต้องเอ๊ะใช่ไหมไม่ใช่ว่าเกลียดสิ มันต้องเงี่ยหูฟังใช่ไหมครับหมาเห่าเรายังฟังเลยใช่ไหมครับ อันนี้คนเป็นๆมันต้องมีอะไรดีใช่ไหมครับ แกถึงพยายามให้ดูไงว่าเนี่ยรถเบนซ์กู5 คันนะ ออดี้ก็มีอะไรก็มีบ้านกู 7-8 หลัง เพราะมันมีคนเข้าใจมันมีคน เห็นนะครับเห็นในสิ่งที่เขาพูด ไอ้คำที่มันจะหลุดพ้นมันอาจจะเป็นไอ้ที่แกพูดนั่นแหละช้างเย็ดดอกทอง เด้าเด้าเลียเลียเลีย เม็ดแตดเม็ดเติดเม็ดตูด อีช้างเย็ดอีเอียดช้างอะไรที่แกพูดนะ ก็ผมก็เข้าใจนะครับใครมาฟังที่แรก ถ้าไม่บ้าจริงก็คง ไม่ปัดทิ้งนะครับ คือบางทีคนเราแบบมันใกล้จะตายอ่ะอยู่ในคุกหรือว่าจมน้ำอย่างเงี้ยมันคว้าได้อะไรมันก็ต้องเอาผมก็เหมือนกัน สภาพผมก่อนที่จะเจออาจารย์สองคนนี้เนี่ย คือปฏิบัติมาจนแบบวิปลาสอ่ะ ไม่ใช่ว่าเกือบวิปลาสวิปลาสไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะครับผมไม่ได้เชื่อหรอกว่าผมจะดีนะครับ คนแสดงธรรมเนี่ยเพี้ยนทุกคนนะครับพูดในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่รู้เรื่อง แม้แต่องค์ ต้นๆที่ท่านแสดงก็มีคนว่าท่านแบบเนี้ยตอนแรกๆ แต่ตอนนี้เป็นไง มีใครกล้าว่าท่านสักคนไหมไม่มี ก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้แหละเพราะว่าผม ไม่มั่นใจว่าแกจะโอเคกับผมหรือเปล่านะครับ ก็เลยไม่กล้าเอ่ยชื่อนะครับ บางคนเขาห่วง ไว้หาพระแสงอะไรก็ไม่รู้ นะครับ ก็ย้อนมาตรงนี้ดีกว่านะครับ ตั้งใจนะครับถ้าตั้งใจก็ได้อันนี้นะครับ ไม่ใช่หำนะนิพพานนะครับ ตั้งใจมากก็แบบนี้ไปควายบ้าไปนะครับ เอาเหอะ ถ้ามัน จะนิพพานมันจะบ้าถ้ากล้าตายมันก็ต้องเฉียดอันใดอันหนึ่งแหละ นะ ฝากไว้นะครับฝากไว้สั้นๆแค่นี้แหละ วันนี้มันเป็นวันที่ผม ก็เกือบหยุดแหละผมเข้าดึกไง เข้า6 โมงไปออก6 โมงอีกวันหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็เลย ตั้งแต่นี้ไปถึง6 โมงผมก็ว่างนะไม่ได้ว่างแบบว่าหลุดพ้นนะไม่มีเหี้ยอะไรทำอ่ะ <laughs> กราบสวัสดีอาจารย์ดำกีตาร์โปร่งนะครับขอใช้อย่างนี้ไปก่อน จนกว่าอาจารย์จะหายตัวได้นั่นแหละผมถึงจะ เอ่ยชื่อเต็มนะครับ ครูอาจารย์พิโรจน์นะครับ กราบส้นตีนอาจารย์นะครับกราบ1กราบ2กราบ3กราบ4กราบ5กราบ6กราบ7กราบ8กราบ9กราบ10กราบ11กราบ12กราบ13